ำทาแป้ง ปีกยังไม่แห้งเลยครับ เมื่อไหร่เจ้าจะโตจะได้ปล่อยไวๆ แล้วชอบทำแบบนี้นะครับทำแบบนี้จะหลับเลยนะครับ กินอาหารเสร็จแล้วก็ต้องอาบน้ำ ทาแป้งให้นะครับจะได้ไม่ต้องเหม็นคาวครับ โอเคไหมส้มหล่น ไม่รักแล้วมองทำไม มองทำไมไม่รักแล้วมองทำไม คอเขานี่หมุนได้270องศานะครับคอเขานี่ เกือบรอบครับว้าวมองทำไมไม่รักแล้วมองทำไม เขาชอบมองตามคนครับมาฝั่งนี้ นี่เห็นไหมครับ มองทำไมไม่รักแล้วมองทำไมจ้าส้มหล่น เขารู้นะครับว่าเราจะถ่ายรูปเขา เมื่อกี้เขาหลับไปแล้วครับผม <laughs> พอเราจับกล้องขึ้นมาจะถ่ายเขา ลืมตาเฉย ส้มหล่นน้อยเมื่อไหร่เจ้าจะบินได้สักทีหาอาหารเป็นสักทีวะ จะได้ปล่อยออกสู่โลกกว้างลูกเอ้ย นะ กินเยอะๆจะโตไวๆนะลูกนะ จะได้ปล่อยเร็ว มองตามตลอดเลยนะ มองตามตลอดเลย นี่นี่ นี่นี่ มองตามตลอดเลยนะ หืม หืม ชอบหลับนะครับทำแบบนี้จะหลับตลอดเลย ดูชอบมากเลยแบบนี้นี่ นะลูกชอบมากเลย นะดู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  ชอบมากเลยแบบนี้นี่ฮะ หิวแล้วเหรอ หิวยัง หิวยังครับ หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว ดูตาแป๋วเลยดูดูดู ตาแป๋วเลย ชอบมากแบบนี้ชอบมาก เมื่อเช้าเนี่ยอาบน้ำให้ ทาแป้งด้วย <laughs> เอ้ยส้มหล่นเอ้ยเมื่อไหร่เจ้าจะโตเร็วๆวะ จะได้ปล่อยลูกปล่อยสู่โลกกว้างแล้วเนาะ อีกไม่นานเนาะ กินอาหารเก่งๆโตไวๆเด้อ โอเคไหม โอเคไหม โอเคไหมครับ